รถมีปัญหาครับ เคสกรณีเร่งด่วน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัญหาเกิดจากอะไรคันนี้ โอ้โห ถาดแบตใต้เบาะมันหลุดนะครับทำให้ล้อล็อกนะ ล้อล็อกเสร็จปั๊บท้ายสะบัดครับล้อหลังล็อกท้ายสะบัดเกือบล้มอ่ะ
เดี๋ยวเอากูไปแดกเมียกู
เจ้าของรถใจหายวาบเลย ความเร็ว150มาแล้วออกไฟแดงมาใหม่ๆแล้วมันหลุดครับ โอ้
เดี๋ยวต้องเจอก่อนจะไหนวันนี้ อาร์มมันเป็นอะไรไหมจาก
ไม่เป็น
เดี๋ยวคานนี้ออกดึงหางปลาแล้วปัดมา
ล้อได้เปลี่ยนแน่ครับ ดีได้เปลี่ยนยางด้วยเพราะว่า เนี่ยครับ
เบียร์เนี่ยพี่เมื่อกี้ลากอยู่จุดเดียว
ครับ
ประมาณ200กว่ากับ300 เมตร
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
ดันไปหัน
น่าจะได้ใส่ถาดใหม่หรือจะเปลี่ยนตำแหน่งแบตใหม่
ไม่ใส่แล้วแบต
ไม่ใส่แล้ว
เอามาใส่ตรงถังน้ำมันเนี่ย
ต้องใส่ครับ
เอามาใส่ตรงถังน้ำมัน
ใส่แน่ก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งใหม่
เอามาไว้ข้างหน้าหมดเลยต่อไปนี้
ใช่
อันตราย
โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยแก้ปัญหาคันนี้ครับ KR150 สีแดงท้ายแบน โอเคไปแล้วสวัสดีครับ